สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆนะครับสิพา FC ไปติดตาม กับตัวเลขแนวทางของ คุณพ่อคนพันเลาะนะครับ FC คอมเมนต์ขอกันมาหลายนะครับงวดที่แล้วนะครับ เข้าจังๆกันเลยนะครับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อคนพันเลาะนะครับ30นะครับ งวดนี้1กรกฎาคมนะครับ2566นะครับ แนวทางของคนพันเลาะนะครับสีใดตัวใดฝากตอน FC นะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับทุกคลิปทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง และทีมงานของเฮานะครับ ได้มีกำลังแรงใจนะครับหาคลิปฝากพี่ตอนนอก แนวทางจากสำนักต่างๆครับเพื่อมีสำนักถืออกโดนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC ทางช่องสิบ่พลาดข่าวสาร จากทางช่องนะครับ แนวทางตัวเด็ดตัวดังจากสำนักต่างๆนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปพบไปเจอกันไปสัมภาษณ์สดๆกัน คุณพ่อคนพันเลาะครับ แนวทางตัวเลขของ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ครับ ว่าคุณพ่อคนพันเลาะ สิได้ตัวใด แนวทางสิเด็ดสิดังซ้ำใด สิแตกอีกบ่ไปตามกัน ไปเจอกันอยู่บ้านคุณพ่อคนพันเลาะครับผม
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็พา FC มาติดตามแนวทางค่ะพ่อ มื้อนี้ ตัวเน้นได้ไปแล้วต่องวดแต่มื้อนี้ก็สิมาเอาใหม่ขอเอาตัวเน้นใหม่ เอาชุดเน้นใหม่
เอาสุดเน้นไม่ติ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวให้ FC เบิ่งเนาะอันนี้เป็นใบต่องวดเนาะพ่อเนาะ FC อันนี้เป็นต่องวดนะคะหลังหวยออกเลยนะคะ
มันสิมานำกันอยู่บ่6 7นี่
บ่มาดอกพ่อ
บ่มาหรอกเนาะ
มันบ่เคยมาบ่แม่นบ่
72เดี๋ยวยังมา งวดก่อนเห็นบ่7กับ2ออก72 มากันโดนล่ะ
7 กับ2 มันคนละสูตรบ่พ่อว่าเลขวิ่งคนละสูตรมันบ่
อันนี้ก็คนละสูตรที่นี่
โอ้คันคนละสูตรมันก็มานำกันได้แล้วพ่อ
คนละสูตรที่เอามาใส่กันนี่
โอ้ พ่อจับตัวเด่น
ที่จริงมันได้7กับ8ที่สูตรนี่ แต่ว่าตัด8ทิ้ง
อ๋อ พ่อหกมาเอาหกมาใส่
ซื่อๆแล้ว 6นี่มันส้นหลายเด้
ค่ะ
มันก็เลยเอามาใส่กับ7ซื่อๆที่จริงที่แน่สูตรมันคือ7กับ8
อืม ค่ะแต่ที่แน่ๆเลขวิ่งสองตัวนี้มาแน่นอน
ก็ว่ามันบ่เหลือแล้ว แต่ว่าอยากเพิ่มอีกตัวหนึงคือ18
18นี่เดี๋ยวพ่อ
แค่วันแล้วอยากเพิ่มอยากเด็ดไปให้อยู่ 18 อยากเน้นใส่18 อยู่
อยากเน้นว่าเถอะ อ๋อ อยากเน้นเอาเดี๋ยวจังไดสิเขียนให้
แต่เพิ่ม ก็คือเพิ่มตัวนี้
พ่อเล่นไปบอกว่าฝันนี่ จังไดก็พ่อบอกให้ FC ฟังเนี่ยพ่อฝันลักษณะฝันแบบใด
ฝันเห็นพระพุทธรูปยังว่าพระอยู่เฮียนล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่เฮียนหลังเก่าเด้
ฝันเห็นเฮียนหลังเก่า
ฝันเห็นเฮียนหลังเก่าหลังเก่าๆหลังตั้งแต่โบราณตั้งแต่มุงกระเบื้องแต่พุ่นแต่ว่าพระพุทธรูปก็ขึ้นไปอยู่เทิงหลังคาพุ่น
ค่ะ อืมค่ะพ่อ
ไปอยู่รถ <coughs> คือจัง จักเป็นจังได๋ในความฝันเนาะ คือจังเอาอิหยังไปให้ไปถวายเพิ่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นละ กินอยู่เทิงพุ่นละสิงตาน้อยลงมาเบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นละว่าเอ้าให้แล้วก็บ่เอาเนาะว่าซั่น
โอ้
ให้แล้วก็บ่เอาเนาะเลขว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ว่าแต่ซ้ำนี่แหล้ว ให้ก็คือว่าหาก่อนก็ฝันเห็นผู้สาวเก่าเนาะ
ค่ะ
มันก็ออก72
ออกตัวเก่า
ออกตัวเก่า
งวดนี้เพิ่นเว้าส่ำนี้
ก็ซ้ำนี่
อืม แต่ว่าความฝันฝันเห็นน่ะอยู่บ้านหลังเก่า
แต่ว่า บ้านหลังเก่า
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่น่ะมัน115บัดนี้
บ้านเลขที่115
115
โอ้คุณพ่อฝันแม่นเด้อ FC งวดนั้นก็ฝันออกทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะออก9009งวดนี้ความฝันเนาะพ่อเนาะฝัน บ้านเลขที่หยังก็พ่อ
115
115เนาะ
แต่ว่าก็สิซื้อนำอยู่ว่าตัวนี้ก็ได้
เอา ตัดเลนเอาเด้อค่ะว่าไอ้ความฝันนี่
ไว้จักหน่อย
เป็น15แล้วก็11เท่านั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นแหล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวเพิ่มก็สิมีตัวนี้ครับ1881นี่ล่ะ
ตัวคัดเน้นเดี๋ยวจะว่าเขียนให้สักครู่เน้นเลขวิ่งยังเป็นตัวเก่าบ่พ่อ
ตัวเก่า
6คือเก่าเนาะ
คือเก่า เน้นไปที่6นี่ล่ะ
ตัวคัดชุดคัดเน้น
สุดคัดเด่นแต่ว่าก็มักอยู่ว่า36นี่
ค่ะ
คันเป็นไปได้วะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ตรงกันกับหลายอาจารย์อยู่ที่เราเรียก
แม่นบ่พ่อ
ซาเบิ่งกันใน YouTube ว่า
อืม
แต่ว่ามันกลับกันกับเขาเจ้า
โอ้มันบ่ตรงกับของเพิ่น
ว่าตรงของอาจารย์สิงห์มันเป็น63ของว่ามันเป็น36
อืม อ่ะสรุปว่าพ่อสิเน้น36กับ47คือเก่า
คือเก่าแต่ว่า
เพิ่มเติมคือ
18กับความฝัน15เท่านั้นแหละ
อ่ะ ตัวเดิมก็คือ36เนาะพ่อเนาะ
ตัวเดิมก็คือ36
แล้วก็47เนาะพ่อ
47
เพิ่มเติม ตัวเพิ่มเติมคือ81
8118กลับไปแน่ตัวนี้สงสัยอยู่
อ่ะ8118กลับไปนำ อากาศความฝัน
เพิ่ม ก็มีแต่ความฝันก็มีแต่15เท่านั้นละ
ความฝัน15เนาะพ่อเนาะ
115เท่านั้นละซุ้มมันก็อยู่ในซุ้มเก่าเขานี่คือเขา
ค่ะ เอามันก็ยังอยู่ชุดเต็มก็ยังเป็นตัวเก่า
เจ้า
มื้อนี้มาเอาเลขความฝัน แต่ว่า FC ก็ยังรอเลขธูปอยู่เด้พ่อ
เอา
สิจุดบ่งวดนี้
โอ้ยันจุดมือ
มื้อหวยออกคือเก่าบ่ก่อนมื้อออกคือเก่า
ก่อนมือออกพุ่นเด้อ มันจังสิแม่น
มันจะสิแม่นคือเก่า
สิจุดอยู่ดอก
เอา สันก่อนหวยออก มื้อก่อนหวยออกมื้อหนึ่งสิพามาตามนะคะ FC
จุดก็สิจุดมือพุ่นละ
สิจุดอยู่เนาะพ่อเนาะ
จุดอยู่
ก่อนหวยออกจังสิพามาตามนะคะ ในชุดสรุปโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ ก่อนหวยออกมื้อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จุดตอนเช้าบ่ล่ะพ่อสิมาตอนแลงซั่นดิ
ก็สิ
ยังได้จุดตอนแลงบ่
จุดน้ำแรงนั่นแหล้ว
จุดตอนแลง
คือจังมื้อเลยสิออกจุดคือจังแรงเนี่ยนะ
จุดค่ำบ่บัดนี้
หวยก็ค่ำเติบแล้วมืดพุ่นแล้ว
มืดพุ่นบ่เพราะซั่นมืดซั่นต้องคันถ้ามืดเนาะต้องได้เอาลงให้
มืดพุ่นแล้ว
FC กลางดึกก็ได้
เดี๋ยวสิโทรไปบอกก็ได้
จ้ะเอาลงกลางดึกก็ได้เนาะพอให้ FC
เดี๋ยวสิโทรไปบอกก็ได้
ค่ะเอาค่ะเตรียมแคปหน้าจอนะคะแนวทางของคุณพ่อนะคะหวยคนพันเลาะงวดที่แล้วก็แตกนะคะ2772นะคะ ในชุดเต็มนะคะเอาว่างซองใบบ่เห็นขออนุญาตปรับกล่องไว้ก็เด้อค่ะ
เว้าบ่ได้แล้ว
เอาค่ะ FC นะคะเนาะอ่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นชุดต่องวด อันนี้เป็นชุดคัดเบิ่งใบสคริปต์ให้ดีนะคะ แต่ว่าฉบากสิมาอีกรอบนึงอ่ะก่อนหวยโอ้ยก่อนหวยออกมื้อนึงก็สิมาอีกคือเก่ามาย้ำเอาแนวทางว่าคุณพ่อสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าจังใดแต่ส่วนมากเนาะผู้ใดที่ติดตามแนวทางของคุณพ่อนะคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังสิเป็นตัวเก่าตัวเดิมจนฮอดมื้อออก ถ้าผู้ใดสิซื้อหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหาซื้อได้เลยบ่ต้องรอนะคะเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายก็สิมาอีกคือเก่านะคะ แล้วก็รอเบิ่งเลขธูปเพราะว่าเลขธูปคุณพ่อก็แม่นนะคะเนาะเอาค่ะจังไดค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางของคุณพ่อตัวนี้กับตัวนี้มักพอกันอยู่บ่พ่อหรือ
โอ้ยโอ้ยยุงนะมักอยู่แล้วมัก36คนที่เดียวนี่ส่วนมาก
มัก 36หลายกว่าบ่พ่อ
มัก36 แล้ว
เน้นเลยสันพ่อ36เนี่ย
มัก36เนี่ยเด็กแต่ว่ามันสิเปลี่ยนบ่
จะสิเป็นบ่อันนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ไปได้นั่นแหล้วส่วนมากมันก็สิส่วนมากมันสิออกล่างเด้
เบิ่งดีๆ 36นี่แม่นบ่โอ๊ยบ่แม่นส่วนมากสูตรคุณพ่อสิเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
มันจังได๋ยังออกบนหลายงวดล่ะ
ออกบนก็2งวด72 27โอ้03ก็แม่น
03ก็
3งวดติดแล้วเด้พ่อขึ้นบน
จังว่านั่นแหล้วแต่ว่าส่วนมากมันเป็นล่างเด้
แต่ 09 ที่เข้าน่ะมันเป็นเลขความฝันเนาะ
อันนั้นเลขความฝันดอกอันนั้นบ่เกี่ยวกัน
เลขสูตรนี่3งวดซ้อนแล้วขึ้นบนเพราะถ้าขึ้นบนมันเป็นตกกลับทันที63โลดเด้
แล้วขึ้นบนสิเป็นสักโอ้ยยุง
ยุ่งก็ออกคำมาแล้ว ถ้าออกเป็นถ้าเลขพ่อออกข้างบนจะเป็นตัวกลับ แต่ถ้ามันออกข้างล่างมันจะเป็นตัวตรงทันที
อืม
บอกง่ายๆคันพ่อเฮาบ่อยากสำหรับ FC ผู้ที่ว่า ประหยัดงบบ่อยากซื้อหลายโต ล่างนี่ซื้อโตตรง ชุดนี้เลย แต่ว่าบนให้ซื้อเป็นโตกลับทุกโต
อืม
สิง่ายเลยพ่อบ่ต้องลงทุนเทิงกลับเทิงไปเทิงกลับจังซี้นะ
เออ
อันนี้สิบอกง่ายๆเลยแม่นเพราะว่าบนตั้งแต่ที่ฉบามาถามออกบนนี่ เวลาเอาอยู่ในชุดนี้มันจะออกเป็นตัวกลับให้เฮาซื้อกลับไว้บน แต่ว่าล่างนี่เฮาซื้อตัวตรงไว้เพราะว่าถ้ามาล่างนี่คือออกตัวตรง ถ้าไปบนออกตัวกลับอยู่ในชุดเต็ม อันนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นแนวคิดดีๆละประหยัดงบ ประหยัดงบกว่าเก่า
สังเกตมันเป็นจังซั่นนะ
แล้วถ้าผู้ใดว่าเอ้ยย้านมันพลาดการพลาดเนาะพ่อเนาะ ก็ซื้อไว้ สุโตโลดเนาะพ่อเนาะเอาบนเอาล่างเลยเนาะพ่อ
ออกเก็บทองตะเกานี่บ่ถือคนอีก
ไว้สิออกค่ะพ่อ72ตัวเก่า
หวยมันฝันอยู่นี่แหล้วฝันว่า
ยังฝันเห็นเฮียนหลังเก่าอีกอยู่ติพ่อ
เห็นหลังเก่าอยู่นี่แหล้วมันเป็นไปได้เด้
03เด้พ่อ มันพอสิบ่ออก2772 3งวดซ้อนดอกพ่อมันคันแม่นสิเป็นไปได้เนาะพ่อฝันเห็นเฮียนหลังเก่าสิออกก็คือ
หวย 15เนาะ
15บ่พ่อเลขทะเบียนบ้านเนาะเลขบ้านเลขที่เนาะ
เลขบ้านเลขที่115เนี่ย
บ้านเลขที่ 115
สำคัญเลยล่ะเลขตัวนี้สำคัญอยู่
สำคัญ แต่ว่าก็โดนแล้วเนาะพ่อบ่ออกเนาะ15อาจสิมา
นี่ แต่ว่าเลขมันงามอยู่แต่ว่าคนซื้อที่ดีแต่ว่า
มันบ่ค่อยออก
บ่ค่อยออก
โดนๆเทื่อสิออก15นี่
18นี่ก็บ่ออกนี่ออก81ปั๊บโลดดิ
ถ้าออก81แล้วเนาะพ่อเนาะ
81ปั๊บโลดโอ้ยยุง
เอาเป็นแนวทางนะคะจังใดก็จังมาติดตามกันอีกนะคะ ถือว่าได้ชุดผู้ใดงบหน่อยก็เอาชุดคัดชุดเน้นไป ผู้ใดอยากได้หน่อยอีกล่อโค้งสุดท้ายบัตรเลียยานแม่นเลียตัวเดียวโคโลอยู่เด้อ FC <laughs> เนาะพ่อ
ครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ